สวัสดีครับ กลับมาสู่ช่วง Management Corner นะครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ จากมหาวิทยาลัยบูรพานะครับ มาคุยกันเรื่องภาษีและก็การจัดการทางบัญชีนะครับ ขอสวัสดีท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะท่านอาจารย์สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะ
ครับท่านอาจารย์ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนะครับ การจัดการภาษีนะครับ ต้องก่อนอื่นเมื่อกี้ผมลืมแนะนำชื่อ <laughs> นะครับท่านอาจารย์วัลลภาบุณยมานพนะครับท่านอาจารย์เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตร
ค่ะ
เอ็ม บี เอ นะครับ สอน เอ็ม บี เอ ที่มหาวิทยาลัยบูรพาใช่ไหมครับ
ค่ะสอนศูนย์กรุงเทพค่ะเป็นวิทยาลัยพาณิชยศาสตร์ค่ะ
เอาสอนที่ศูนย์กรุงเทพ วิทยาลัยพาณิชยศาสตร์นะครับครับท่านอาจารย์สอนด้านบัญชีนะครับ
พาณิชยศาสตร์ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับการจัดการบัญชี เกี่ยวกับการวางแผนภาษีนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ไฮไลท์ของการเสียภาษีนะครับมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมนิดหนึ่ง
ได้ค่ะ ก็เนื่องจากว่าเดือนมีนานี้จะเข้าสู่เทศกาลของภาษีเงินได้ส่วนบุคคลนะคะ
ครับครับ
เงินได้ส่วนบุคคลเนี่ยหลายคนเนี่ยค่อนข้างที่จะวางแผนภาษีผิดนะคะไม่ผิดหลักแต่ว่ามองภาพสำหรับมองเข้าข้างตัวเองมากเกินไป
ครับ
แล้วก็เลยลืมมองถึงสภาพแวดล้อมของปัจจุบันนะคะ
ครับ ครับ
ทำให้ทุกคนมองค่อนข้างที่อย่างเช่นมีบางอาชีพนะคะของบุคคลธรรมดา
ครับ
ก็จะมองมุ่งเน้นไปว่าเข้าคณะบุคคล แต่ลืมมองลืม
คณะบุคคลคืออะไรก่อนเดี๋ยวท่านท่านผู้ฟังสงสงสัย
อ่าคณะ นะคะคณะบุคคลนะคะมันก็จะมีทั้งห้างหุ้นส่วนสามัญไม่จดทะเบียนกับคณะบุคคลนะคะคณะบุคคลนี่หลายคนก็จะมุ่งตั้งแต่สองคนขึ้นไป
ครับ ครับ
กระทำการร่วมกันนะคะและตกลงว่าจะแบ่งผลกำไรซึ่งกันและกันนะคะเสร็จแล้วแต่ละคนก็จะลืมไปว่าทำอะไรก็แล้วแต่ฉันจะวางภาษีเพื่อ
ครับ ครับครับ
set tax ของตัวเองเพื่อเปรียบภาษี
ประหยัดภาษีตัวเองครับ
อ่าแต่ลืมบทบาทหน้าที่ของตัวตนว่าตนทำอะไรยกตัวอย่างเช่นดรกิติพันธ์
ครับ
ดรดรกิติพันธ์สอนหนังสือคนเดียว
ครับ
แต่ดรกิติพันธ์สอนทั้งบุรพาสอนทั้งรังสิตสอนทั้งชินวัตรแต่ดรเอาคณะบุคคลและคณะบุคคลไปสอนด้วยเหรอคะไม่ก็วางแผนตอนนี้ถ้าเกิดว่าท่าน
ครับ อ๋อ ครับคืออาจจะมีในในความหมายของอาจารย์คือทำงานคนเดียวแต่จดทะเบียนเป็นคณะบุคคล
ใช่
พอเวลาไปทำงานอะไรก็ตามให้เขาจ่ายเช็คมาเป็นคณะบุคคลเพื่อเลี่ยงภาษี
ใช่ ถูกต้อง
ครับบุคคลเนี่ยเสียภาษีต่างจากคณะบุคคลยังไงครับเราถึงต้องเลี่ยงอย่างนี้
อ๋อไม่ค่ะบุคคลหรือคณะบุคคลเปรียบเทียบเสมือนก็เป็นการจ่ายภาษีของบุคคลธรรมดา
ครับ
ต่างทั้งสองก็คือยื่นภงดเก้าสิบ
ครับ
แต่นี้บุคคลธรรมดาเนี่ย บางท่านมีเงินเดือนประจำยกตัวอย่างเช่นท่านดรกิติพันธ์มีเงินเดือนประจำจากการเป็นอาจารย์ประจำของมหาลัยรังสิตใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับครับ
ตอนนี้พอมีเงินเดือนประจำคือเก้าสิบเอ็ดแต่มีการไปสอนพิเศษข้างนอกก็จะมีเก้าสิบมาเกี่ยวข้อง
ก็เลยเป็นพอ่าพงดเก้าศูนย์
ถูกต้องตอนนี้พอภงดเก้าสิบเราใช้ระบบอัตราก้าวหน้า
ครับ
มันก็เลยเกิดผลประโยชน์ขึ้นมาว่าเฮ้ยเมื่อภาษีเยอะขึ้นรัฐประหยัดให้ส่วนหนึ่งแต่ส่วนอื่นๆอีกล่ะก็ต้องมาเป็นอัตราก้าวหน้า
ครับ ครับ อ๋อ คือเวลาเราประหยัดภาษีเนี่ยเราจะได้ประหยัดหกหมื่นบาทก่อน
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับรายได้ทั้งหมดหักหกหมื่น
อ่ารายได้ทั้งหมดมามันต้องแบ่งมาต้องมีความเข้าใจก่อนขึ้นว่า
ครับ
ค่าใช้จ่ายก่อน
อ่าค่าใช้จ่าย
แล้วก็มาลดหย่อน
อ่า
ค่าใช้จ่ายนี้ก็คือว่าเหมาจ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หกหมื่น ในกรณี สี่สิบ นะคะ
อ๋อต้องมี
ม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก่อน
อาไม่ค่ะในกรณีภาษีเงินได้ของเงินเดือนเท่านั้นคือมาตราสี่สิบ
ครับครับ
นะคะ
ครับ
ตอนนี้หลายคนก็คือพอมีอ่าเงินเดือนอยู่แล้วใช่ไหมคะยกตัวอย่างเช่นท่านอาจารย์อาจจะมีเงินเดือนอยู่ สี่แสน ตัวเงินเดือนนี่เป็นฐานแล้ว
ครับ
แต่เหมาจ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หกหมื่น ก็เหมาจ่ายได้สูงสุดเพียงแค่ หกหมื่น
หกหมื่นบาทครับ
อ่าพอ หกหมื่น เสร็จแล้วท่านอาจารย์เกิดอะไรขึ้น ท่านอาจารย์ก็จะมีสิทธิ์หักลดหย่อนตามที่รัฐบาลกำหนดมาให้
ครับ มีลดหย่อนอะไรบ้างครับปัจจุบัน
ก็ตอนนี้ใช่ไหมคะก็มีลดหย่อนหนึ่งเอาตัวเองก่อน
ตัวเอง
นะคะก็เหมาให้เลยสามหมื่นใช่ค่ะ
สามหมื่นใช่ไหมครับอ่าตัวเองสามหมื่น
อ่าโสดนะคะถ้าไม่โสดคู่สมรส
ครับ ถ้าไม่โสดครับ
คู่สมรสนะคะมีมีรายได้ไหม
ครับ
ถ้ามีรายได้ไม่ถึงสามหมื่นโอเคนะคะ
อ๋อกรณีนี้หลายคนสงสัยนะครับ
อือ
ตัวเองกับคู่สมรสเนี่ยเวลายื่นภาษีเราแยกกันยื่นหรือเราควรจะยื่นด้วยกัน
ขึ้นอยู่ที่ประเภทของรายได้ ถ้าเป็นสี่สิบวงเล็บหนึ่งคือเป็นเงินเดือนนะต่างคนต่างมีเงินเดือน
ครับ
แยกยื่น
ดีกว่า หรือยื่นรวมไม่ได้
อ่าไม่ค่ะ ถูกข้อกำหนดแต่ถ้าว่ามีภงดเก้าสิบเมื่อไหร่
ครับ
อ่ามีภงดเก้าสิบเมื่อไหร่ เงินได้ของภรรยาคู่สมรสที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
จะมารวมเป็นรายได้ของสามีทันที
อ๋อเราแล้วแต่ว่าเราจะยื่นเก้าหนึ่งหรือเก้าศูนย์ ไม่ใช่อีก
อ่าขออนุญาตชี้แจง สำหรับสี่สิบวงเล็บหนึ่งคือเงินเดือน
ครับครับ
อ่าสมมุติเราเป็นสามีภรรยากัน ตัวอย่างง่ายๆนะคะสมมุติ
แต่สมมุติจะดีเลย ครับอ่ะ
เอาตัวอย่างให้เห็นได้ชัดนะคุณผู้ชมอ่าสมมุตินะคะ
ครับ
สามีสี่สิบวงเล็บหนึ่งภรรยาสี่สิบวงเล็บหนึ่ง
ครับ
โอเคต่างคนต่างแยกนะคะ
อืม
แต่บังเอิญบังเอิญว่าทั้งสองท่านมีรายได้พิเศษข้างนอกทั้งสองท่าน
ครับ
นะคะ มีทั้งค่าเช่าบ้าน
อ่า
มีทั้งประกอบธุรกิจด้านอื่น
ครับ
มีทั้งสอนหนังสือ เอาเงินดังกล่าวผลักใส่ไปใส่สามีซะ
อืม
อ่าฮะก็เลยถูกต้องตามกฎหมายนะคะคือต้องมีการจดทะเบียนสมรสนะคะ
ครับ ครับ ก็คือ สามียื่นเก้าสิบ
อ่าฮะ
เก้าศูนย์
อ่าฮะใช่ภรรยาก็เก้าหนึ่งไป
ภรรยายื่นเฉพาะเงินเดือนไว้ที่เก้าหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนรายได้อื่นๆ
อ่า
เอามาใส่ไว้ที่สามีอ๋อครับ
สามีค่ะ ตอนนี้พอเสร็จแล้วใช่ไหมคะพอใส่สามีปุ๊บเกิดอะไรขึ้นล่ะ
ครับ
สามีก็เงินเดือนเยอะมันก็จะเกิดขึ้นมาว่า ฐานภาษีก็จะเยอะขึ้น
ครับ
หลังจากหักลดหย่อนหักอะไรเรียบร้อยแล้วเพราะบุตรก็คนละครึ่งถูกหักคนละครึ่ง
อืมครับ
หนึ่งตัวหักแบ่งแยก
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาเกิดอะไรขึ้นล่ะเมื่อฐานภาษีเขาเยอะเมื่อเขาหักลดหย่อนหมดแล้วเขาก็ต้องไปหาอะไรกันเกิดขึ้นก็คือไปหาทางด้าน